สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเกาะติดข่าว ที เอ็น เอ็น นะคะ วันนี้อังคาร ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ พบกับคุณทิตินัน ดิฉันชนิดนัน และล่ามภาษามือวันนี้คุณดาวศรีค่ะ
ค่ะเราไปเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าของคดีลักเงินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะซึ่งล่าสุดทางพนักงานของธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็ได้เข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนในขณะที่ผู้บริหารของธนาคารไทยพาณิชย์ก็ยอมรับนะคะว่าไม่ไว้ใจนายทรงกลดศรีประสงค์จึงได้ขอให้ลาออกเนื่องจากพบว่าปล่อยให้มีการเบิกถอนเงินโดยไม่เป็นไปตามขั้นตอนแต่ว่าผู้บริหารของสถาบันในขณะนั้นยืนยันตัวเลขจึงไม่เป็นความผิด นายพงศิษฐ์ชัยฉัตรพรสุขผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายบริหารการป้องกันอาชญากรรมทางการเงินและความปลอดภัยธนาคารไทยพาณิชย์ได้กล่าวภายหลังรับหนังสือจากคณะบุคคลของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ว่านายทรงกลดศรีประสงค์อดีตผู้จัดการธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาบิ๊กซีศรีนครินทร์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์สจล.เคยทำงานที่ธนาคารไทยพาณิชย์จริงโดยก่อนที่นายทรงกลดจะลาออกไปเนื่องจากมีการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามระเบียบก็คือเบิกถอนเงินออกก่อนโดยนายทรงกลดไม่ได้เซ็นยืนยันแต่เมื่อสอบถามไปยังผู้บริหารของสจล.ในขณะนั้นว่ามีการเบิกถอนเงินจำนวนดังกล่าวจริงหรือไม่ปรากฏว่าผู้บริหารยืนยันตัวเลขตรงกันนายทรงกลดจึงไม่มีความผิด แต่หลังจากที่นายทรงกลดทำผิดระเบียบธนาคารได้นำเรื่องเข้าสู่กรรมการวินัยซึ่งมีมติว่าธนาคารไม่สามารถไว้วางใจพนักงานคนนี้ได้อีกต่อไปจึงขอให้นายทรงกลดยื่นใบลาออกเองเนื่องจากยังไม่ได้เป็นการทุจริตเพียงแต่เป็นความสงสัยและไม่ไว้วางใจของธนาคารจึงไม่ได้ใส่ชื่อลงในบัญชีดำหรือแบล็คลิสต์นอกจากนี้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาซึ่งรับนายทรงกลดเข้าทำงานหลังจากนั้นก็ไม่เคยติดต่อถามประวัติการทำงานกับธนาคารไทยพาณิชย์อย่างเป็นทางการส่วนนายทรงกลดจะกระทำการทุจริตตั้งแต่ทำงานที่ธนาคารไทยพาณิชย์หรือไม่เป็นเรื่องที่ตำรวจจะต้องสืบสวนสอบสวนซึ่งธนาคารพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่เพราะหากพบว่ากระทำผิดธนาคารจะกลายเป็นผู้เสียหายด้วย ส่วนกรณีที่มีกระแสเรียกร้องให้ธนาคารเข้าไปร่วมรับผิดชอบนั้นยืนยันว่าธนาคารไม่ได้ทำผิดวิธีหรือระเบียบปฏิบัติและในช่วงที่มีข่าวการลักเงินสจล.ธนาคารไทยพาณิชย์ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจตั้งแต่ต้นและได้เชิญสถาบันการเงินอื่นๆที่มีบัญชีเกี่ยวข้องกับสจล.เข้ามาร่วมมือให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยทำให้ขั้นตอนการตรวจสอบเป็นไปด้วยความรวดเร็ว โดยจุดยืนของธนาคารไทยพาณิชย์ยืนหยัดข้างสจล.ในการนำผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ในขณะที่นายเกียรติศักดิ์ รุ่นพระแสงผู้แทนคณะบุคคลสจล.ระบุว่าการเดินทางเข้าพบผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ครั้งนี้เป็นการเรียกร้องให้ธนาคารแสดงจุดยืนแนวทางการปฏิบัติของธนาคารต่อเหตุการณ์การทุจริตเงินเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทซึ่งจากการพูดคุยก็รู้สึกพอใจโดยหลังจากนี้จะยังไม่ได้เดินทางไปยังสถาบันการเงินอื่นๆจนกว่าจะมีปัญหาที่ร้ายแรงและมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนั้นโดยตรง ด้านพันตำรวจเอกนศเสวตเลขรองผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยว่าได้เชิญตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีมาพบพนักงานสอบสวนอีกห้ารายเพื่อให้ข้อมูลและสอบปากคำหลังจากพบว่าเป็นกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโอนเงินจากบัญชีของสจล.โดยเบื้องต้นทราบรายชื่อเพียงสองในห้ารายประกอบไปด้วยนายจักรีปัดภัยสามีของนางสาวจุฑารัตน์ปัดภัยซึ่งเป็นน้องสาวของนายกิติศักดิ์มัทุจัตและนายสุกฤตเขียวนันใจซึ่งเป็นพนักงานในเครือบริษัทของนายกิติศักดิ์มัทุจัต นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาว่าเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลการปฏิบัติงานของนายทรงกลดศรีประสงค์อดีตผู้จัดการธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาบิ๊กซีศรีนครินทร์ว่ามีความผิดปกติในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ